สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับแอดมินเฟิร์นอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินเฟิร์นนะคะจะมารีวิวรถ ตู้ทึบนะคะเป็นของ Toyota นะคะอ่า เดี๋ยวอันดับแรกนะคะแอดมินเฟิร์นนะคะจะให้ดู รอบตัวรถก่อนเลยนะคะอ่าให้ดูไปเลยนะคะ ไปเลยค่ะ รถ ตู้ทึบคันนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Revo ของเรานั่นเองนะคะ ส่วนท้ายกระบะพี่เขานะคะ แต่งตรงนี้มาให้อ่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงจับจะอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวพูดถึงท้ายไปเลย แล้วก็ไฟท้ายไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะคะ ดีไซน์ออกมาเป็นเหลี่ยมนะคะ ส่วนไฟเบรก ตรงนี้ก็มีนะคะเนี่ย อ่าตรงนี้เป็นสัญลักษณ์โตโยต้าอ่าตรงนู้นจะเป็นคำว่าไฮลักซ์ ข้างล่างจะเป็นรีโวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้ไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ให้รอบๆให้ดูรอบคันเลย และเรานะคะได้ดูรอบรถไปแล้ว เราจะมาเริ่มที่กระจังหน้ารถกันต่อเลยนะ ตรงนี้จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้ารถจะเป็นสีดำตัวรถพี่ขาวเป็นสีขาวนะคะ อ่า ตรงนี้จะเป็นไฟหน้ารถแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรง ตรงข้างๆนะคะ ไฟเลี้ยว และแอดมินอยากบอกว่า คันนี้พี่เขามีอะไรมาให้บ้าง เดี๋ยวตามมาดูเลยค่ะ อันดับแรกค่ะ ล้อหน้าเป็นล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กสีดำตัดสีแดงนะคะ ส่วนตรงนี้ ไฟเลี้ยว ตรงนี้จะเป็นคำว่าไฮรักนะคะ ส่วนกระจก พี่เขาเป็นสีดำตัวรถสีขาวเข้ากันมากค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นคิ้วกันศาสตร์นะคะ คันนี้จะติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เราด้วย ที่จับเปิดประตูอ่ะออกมาเป็นสีดำนะคะ ตรงนี้จะเป็นคำว่าโตโยต้าเน่ยังไม่พอนะคะ ยัง ยังไม่พอนะคะ ถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของคนขับนะคะอ่าแล้วก็ล้อหลัง ให้ดูล้อหลัง เป็นล้อกระทะ สีทองนะคะ อ่า เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูภายในรถคันนี้นะคะ รถคันนี้นะคะเป็น รถกระบะตอนเดียวนะคะ เดี๋ยวตามไปดูข้างในเลยค่ะ มาดูข้างในเลยนะคะว่าพี่เขาแต่งอะไรมาให้เราบ้าง เดี๋ยวดูจากประตูก่อนนะคะ ประตูด้านข้างคนขับนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นที่ปรับกระจกไฟฟ้าดูนะคะ แล้วก็ลำโพงจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นที่วางแก้วน้ำค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูต่อไปเลย ค่ะสำหรับภายในรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูคอนโซลอันดับแรกเลยนะอ่าคอนโซลหน้ารถนะคะจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็แอร์อยู่ตรงนู้นนะคะ ด้านข้างคนขับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ใส่ของ นี่มีกุญแจให้ด้วย แอร์นะคะ เป็นแอร์หน้าคู่อ่าคู่ ตรงนี้ มีเวลาให้เราดูด้วย นี่ ปุ่มไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะคะ คันนี้นะคะ หน้าจอพี่เขาจะเป็นจอสัมผัสนะคะ เนี่ยสัมผัสให้ดูเอาภาษาไทยตกลง ภาษาไทยตกลง นี่ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้จะน่าจะเป็นปุ่มกลับกดกลับนั่นก็เป็นรูปบ้าน ระบบแอร์จะอยู่ตรงนี้อ่ะขอเปิดแอร์ เนี่ย ประมาณนี้นะคะ ระบบเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ อาร์ อยู่ฝั่งซ้ายนะคะผลักไปซ้ายสุดแล้วก็ดันขึ้นนะคะ นี่เกียร์ อาร์ ก็คือเกียร์ถอยของเรานั่นเอง ตรงนี้เราสามารถวางโทรศัพท์หรือวางของได้ และแอดมินอยากให้ดูที่จับ ที่จับเอาฝั่งไหน ตรงนี้นะคะ พี่เขาแต่งมาให้ด้วยเหมือนกับท้ายกระบะเลยนะคะ ตัวนี้สีน้ำเงิน แล้วก็ตัดลายเนี่ยนะคะ แต่งมา และตัวนี้ก็คือบูชเทอร์โบนั่นเองนะคะ น่าจะเป็นตัววัดความเร็วของรถเรานั่นเอง นี่คือติดมาให้นะคะอ่าส่วนหน้าปัดอ่ะอยากให้ดูหน้าปัด จะเป็นวงกลมสองวงกลมนะคะ ตรงกลางจะเป็นเลขไมล์แล้วก็ตัว พี นี่ก็คือ เราเอาเบรกมือขึ้นนะคะ เบรกมือทำงานอยู่ ส่วนรูปรถแล้วมีรูปประตูรถสองฝั่ง แสดงว่าแอดมินเฟิร์นนะคะ เปิดประตูรถไว้นะคะอ่าพวงมาลัยอ่ะอยากให้ดูพวงมาลัยหมุนหมุนพวงมาลัยไม่หนักนะคะ สบายมากเลย จับ สบายประมาณนี้นะคะอ่าเล่นเกินไปแล้ว ก็มันเบามาก เบามากไหมเป็นผู้หญิงก็ขับได้นะเนี่ย เออได้ แล้วก็ สตาร์ทนะคะ ไม่ใช่ปุ่มนะคะ เป็นแบบเสียบกุญแจนะคะคันนี้อ่า และแอดมินจะพาไปดูนี่นะคะ กุญแจ ทำไม รถยังสตาร์ทแล้วทำไมแอดมินถือกุญแจได้ มันมีสองนะคะสองอันหรือสอง สองพวงสองอันนะคะ
สองดอก
สองดอก เพราะว่ามันมีสองดอกนะคะอ่าอ่าอีกแล้วอ่าอีกแล้วข้างบนข้างบนอยากให้ดูข้างบนข้างบนมีอะไรให้บ้าง ตรงนี้ก็ฮะ ตรงนี้นะคะ นี่ที่บังแดดของเรานั่นเองแล้วก็ตรงนี้เป็นที่เปิดไฟนะคะเนี่ย เนี่ยอ่า ตรงนี้ที่ใส่แว่นตาค่ะสำหรับคน ที่ชอบใส่แว่นนั่นเอง ส่วนตรงคนขับนะคะตรงนี้จะเป็นที่ใส่บัตรเราเลยอย่างเช่นใบขับขี่อะ เพื่อความสะดวกสบายนะคะโอเค และแอดมินจะให้ดูเบาะ เบาะของพี่เขา สำหรับเบาะของพี่เขานะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะสีเทาเข้มอ่ะตรงนี้จะเป็นจุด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 นี่ถามว่ากว้างไหม คนนั่งข้างคนขับนั่งได้สองเลยอะแอดมินคิดว่านั่งได้สอง ค่ะเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันเลย ค่ะและอีกอย่างนะคะตัวตึงเลนขวาของเรายังมีให้ดูอีกมีอะไรเดี๋ยวตามแอดมินมาเลยค่ะมาเลย อ่ะ นี่นะคะ เสริมแหนบมาให้ด้วยและตรงนี้ก็คือล้ออะไหล่ของเรานั่นเองล้ออะไหล่ของเรานั่นเองนะคะตรงนี้อ่า ค่ะอย่าเพิ่งไปนะคะแอดมินเพิ่งสังเกตตรงไฟรถเดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยนะคะ แอดมินเพิ่งสังเกตว่าหลอดไฟมันจะเป็นสีส้มแล้วก็สี เขียวหรือว่าเหลืองเรืองแสงนั่นเองนะคะอ่าสวยนะแอดมินว่าแอดมินเพิ่งสังเกต ก็เลยอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้เห็นเหมือนที่แอดมินได้เห็นนะคะ และแอดมินนะคะจะพามาดู เดี๋ยวแอดมินจะสอนวิธีเปิดนะคะอ่ะ เนี่ยพี่เขาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เปิดไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่นะคะ ง่ายๆนะคะ นี่มาดูกันเลยว่าข้างในมันสูงกว้างใหญ่ขนาดไหนอ่ะ เดี๋ยวให้กล้องเข้าไปดูใกล้ๆเลยนะคะ คันนี้ตอบโจทย์สำหรับคนกำลังมองหารถทำมาหากินนะคะ ไม่ว่าจะเอาไปวิ่งแฟดเคอรี่ เจ เอ็น ที หรือว่าเอาไปขายของอย่างอื่นก็ได้นะคะตอบโจทย์ได้มากเลยค่ะ ข้างในพี่เขาก็ใหม่นะคะเห็นไหมใหม่มากอ่าเดี๋ยวเอมินจะปิดแล้วนะ ปิดแล้วค่ะ ปิดค่ะ ตามแอดมินมาเลย ยังไม่หมด เดี๋ยวแอดมินจะพามาดูเครื่องของพี่เขานะคะ เดี๋ยวแอดมินขอไปเปิดแป๊บนึง อ่ะ มาดูเครื่องกันเลย ตรงนี้ค่ะ ดันขึ้นมาแบบนี้อ่ะแล้วเราก็ไปเปิดได้เลย แอดมินจะเปิดได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวแอดมินขอปิดรถแป๊บหนึ่งนะคะ ขอดับเครื่องรถก่อน เดี๋ยวแอดมินจะมาเปิดรถให้ดู อ๋อ หรืออธิปัดกระจกลง
เขามาเมื่อเจ้าคนอยู่เนาะว่าเมื่อเขาล้างรถ <laughs> เมื่อบ่ล้างรถมันมา
อ๋อ และนี่ก็คือเครื่องของพี่เขานั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้กล้องเข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมี บอกเรานะคะ ข้อควรระวังนะคะ ตรงนี้ระบบปรับอากาศเนี่ยเราสามารถอ่านได้เลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นน่าจะเป็นจะยะน่าจะเป็นสัญลักษณ์เตือนนะคะ เห็นไหม มันเป็นแบบนี้สัญลักษณ์เตือนนะคะอ่า ส่วนตัวนี้ แบตนะคะ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับตัวตึงเลนขวาของเรา นี่ ที่พี่แช่ขวา พี่ก็บอกว่ารถพี่หนัก แต่พอไปเปิดนี่ สลัดผักไม่มีอะไรเลยนะคะ ขอเรียนนิดนึงนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังมองหารถตู้ทึบอยู่นะคะ มาดูได้ที่ประเสริฐผลของเรานะคะ ไม่ใช่มีแค่โตโยต้าหรือว่าสีขาวนะคะ สีอื่นๆก็มีนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะแอดมินจะเอาสีอื่นมารีวิวอีกนะคะ แต่วันนี้ขอฝากด้วยนะคะ อยากได้รถสวย รถดี คุ้มค่า คุ้มราคาต้องมาที่ ประเสริฐผลสกลนครค่ะ วันนี้นะคะแอดมินนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย